เจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่านอาตมาภาพพระปลัดสิทธิโชค สิทธิชโย ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่านได้ร่วมเป็นเกียรติใน พิธีสมโภชพระบัญชาสมเด็จพระสังฆราช ฉลองตราตั้งฐานานุกรม และฉลองปริญญาบัตร ปรัชญาดุษฎีบัณฑิตปริญญาเอกและที่สำคัญได้ขอโอกาสได้เจริญพรเชิญญาติโยมสาธุชนทุกท่านได้มาร่วมกันเป็นเจ้าภาพ ทอดพระป่าสามัคคี สร้างวัดไทยพุทธวิหารอชันตาประเทศอินเดีย ซึ่งวัดนี้จะสร้างในนามวัดสาขาของวัดมหาธาตุวรวิหารจังหวัดเพชรบุรี ในวันอังคารที่ 28 พฤษภาคม 2567 ที่จะถึงนี้อาตมาภาพได้จัดพิธีทอดพระป่าสามัคคีเพื่อรวบรวมปัจจัยจากศรัทธาสาธุชนชาวไทยทุกท่านเพื่อร่วมสร้างประวัติศาสตร์ซื้อที่ดินจำนวน 2 เอเคอร์ 5 ไร่ รวมเป็นปัจจัยทั้งหมด 3 ล้านบาทซึ่งจะจัดทอดพระป่าเป็นปฐมฤกษ์ที่หอประชุมวัดมหาธาตุวรวิหารจังหวัดเพชรบุรีให้ชาวพุทธอินเดียชาวพุทธจากประเทศไทยและชาวพุทธทั่วโลกได้ไปศึกษาไปปฏิบัติธรรมไปศึกษาธรรมที่ถ้ำอชันตาโลล่าไปปฏิบัติธรรมที่นั่นและช่วยเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้กลับมาเจริญรุ่งเรือง ในแผ่นดินพุทธภูมิอีกครั้งหนึ่งจึงเจริญพรบอกบุญมาณโอกาสนี้และขอเจริญพรอนุโมทนาสาธุการแด่ทุกคนทุกท่านขอจงมีแต่ความสุขความเจริญความสำเร็จโดยทุกประการเทอญขออนุโมทนา